กิจ มึงเรียนจบกลับมาจากเมืองนอกได้กี่วันเองวะ ก็เริ่มงานซะละ
2 วัน ยังไม่หายเจ็ตแลกเลยเนี่ย แต่ก็อยากรีบกลับมาทำงานแล้วว่ะ หนีแม่ไปเรียนต่างประเทศมาต้องนาน กูอยากรีบกลับมาช่วยบริหารโรงเรียนแล้วว่ะ
คุณกรกิจ เป็นหนึ่งขั้นลูกผู้อำนวยการและลูกเจ้าของโรงเรียน แต่แบบนี้อ่ะ กูจะเรียกมึงกูไม่ได้เหมือนเดิมแล้วดิต้องเรียกว่า รองผู้อำนวยการถูกป่ะ
มึงก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ตัวกูก็ไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างอะไรนะ แค่ในเวลาเรียนมึงให้เกียรติกูหน่อย ส่วนนอกเวลาเรียน มึงจะเรียกอะไรกูก็ตามสบายเลย เอ้ย
ตามสบายงี้ได้ป่าวะ ฮะ
มึงนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
แน่นอน
ตัวก็เตี้ยกว่า แต่ชอบมาตบหัวกูแบบเนี้ย มึงทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยเหรอวะ เอ้ย
ก็หัวมึงหน้าตบนี่หว่า
เอ้ยอย่าดิวะ
ขอตบหน่อยคิดถึงซะหน่อย เออ กูไม่เล่นแล้วก็ได้ เด็กนักเรียนเห็นเข้าอ่ะจะดูไม่ดี
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ถ้างั้น เชิญครับ ท่านรอง
ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่ถุงมือก่อนไปเอาถุงมือไปแจกเพื่อนเร็ว
เฮ้ยนี่มันเวลาเรียนไม่ใช่เหรอ
รีบเลยรีบเลยแจกจ่ายถุงมือกันก่อนต้องใส่ถุงมือกันทุกคนนะ
ทำไมเสียงดังจังอะ คุณครูไม่อยู่แล้วไง
การเก็บตัวอย่างถ้าเป็นของเหลว
นั่นน่ะ ห้องม .6/3
ขอสำลีจ้ะ
ครูอยู่
ขอหลอดจ้ะ
เขาสอนด้วยวิธีพิเศษ
เราต้องเอาสำลี ปั่นลงไปแบบนี้
อุ้ยเลือดเลือดเลือด
นี่เดี๋ยวเราก็ต้องได้ทำกันทุกคนปั่นให้ได้มากที่สุด นี่ แบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในหลอดแบบนี้ อ่ะนักเรียนทุกคนมาต่อแถวเพื่อเก็บตัวอย่างกันจ้ะ หยิบหลอดแล้วก็สำลีไปเลยอย่าลืมเขียนชื่อลงที่หลอดด้วยนะก่อนที่จะใส่ไปในตะกร้าแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตรวจกัน
หยิบหลอดไปด้วย
เลือดเลือดแล้วอย่ากลัวเลือดสิอย่ากลัวเลือดเราเป็นนิสิตวิทยาศาสตร์นะ เร็วๆเยอะๆปั่นไปเยอะๆ
ขวัญ ครูขวัญพรครับ
อ้าวไทม์ อ่ะนักเรียนทุกคนเก็บตัวอย่างไปก่อนนะเดี๋ยวครูมา กลัวสิ
ขวัญ นี่รองผอ. ชื่อกรกิจเพิ่งมาทำงานวันแรกอะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของไทม์ด้วยสมัยมัธยม ไทม์พาท่านรองไปทัวร์โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้กิจ นี่ครูขวัญพรเพื่อนกูเอง
สวัสดีค่ะท่านรอง
สวัสดีครับครูขวัญ ไม่ต้องเรียกท่านรองก็ได้นะครับ เรียกครูกิจเฉยๆก็ได้ มึงด้วยไทม์มาท่งมาท่านอะไร เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเรียกท่านแล้วกูขนลุกว่ะ
ครับครูกิจ
แล้วนี่ครูขวัญ สอนวิชาอะไรอยู่ล่ะครับ เด็กๆดูสนุกกันใหญ่เลย
วิชาชีววิทยาค่ะ เรากำลังสร้างสถานการณ์จำลองว่ามีเหตุฆาตกรรม ฝึกให้เด็กๆได้เป็นนักนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ลองเก็บหลักฐานจากสถานที่เกิดเหตุไปตรวจค่ะ
เขียนวิธีการสอนให้น่าสนใจมากครับ
ก็ครูขวัญเขาเป็นคนเก่ง แถมยังสอนสนุกด้วย เด็กๆตั้งใจเรียนกันเชียว
แต่ผู้ใหญ่บางคนคงรำคาญใช่ไหมหาว่าเพี้ยน
ขออนุญาตค่ะ ครูขวัญคะ เลือดที่ศพแห้งหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวขวัญขอไปดูเด็กๆก่อนนะคะ
ครับ
ไว้คุยกันนะทาม ไปจ้ะ ไหนเลือดที่เก็บแห้งหมดแล้วเหรอ แล้วเก็บกันเสร็จหรือยัง
เฮ้ย มองตาเราห้อยเลยนะมึงอะ
ตาละห้อยอะไรกัน มึงก็พูดเกินไป
เฮ้ยเราเรื่องที่ครูขวัญเขาบอกเมื่อกี้ หมายความว่าไงวะ
เรื่องอะไรวะ
ก็ที่บอกว่าผู้ใหญ่รำคาญไง
กูก็นึกว่าเรื่องอะไร ก็เรื่องโรงเรียนแม่มึงอ่ะ มีแต่คุณครูที่เป็นคุณป้า หัวโบราณ มีแค่กูกับขวัญสองคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาสอนพร้อมกัน ก็เลยสนิทกันอยู่สองคนเนี่ย ครูแก่ๆไม่ค่อยชอบหรอก เพราะหาว่าพวกกูสองคนเนี่ยเป็นพวกขบฏ เป็นแกนนำที่ชอบพานักเรียนทำตัวเหลวไหล กิจ มึงมาบริหารโรงเรียนก็ดีละ กูอ่ะอยากให้ผู้บริหารโรงเรียนเปิดรับอะไรใหม่ๆบ้าง โรงเรียนจะได้ทันสมัยมากขึ้นไงกิจ
เออ เดี๋ยวไว้กูจะลองดูแล้วกัน มึงมีปัญหาอะไรก็บอกมา แต่ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องที่มึงแอบชอบเพื่อนครูเนี่ย มึงไปจัดการเอาเองนะเว้ย
มึงไม่รู้ดีนักนะ
อะไรเนี่ย
ดูเถอะ ไป
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง